ทุกครั้งที่ฉันเศร้า ฉันจะมานั่งอยู่ตรงนี้
มึงเอาเงินน้องกูไปเหรอ เอาคืนมา
เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปยุ่งเลยยายเนี่ยมันเป็นเด็กมีปัญหา ท่าทางจะเป็นคนนิสัยไม่ดี ไปเถอะ
หยุดนะเว้ยไอ้พวกหมาหมู่ เป็นผู้ชายภาษาอะไรวะรังแกผู้หญิง ไปดิ ไป
พวกเธอห้ามไปไหนจนกว่าผู้ปกครองจะมารับ
ขอโทษค่ะอาจารย์สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น ออยกลับบ้าน เธออะก็มากับฉัน มาออย
เอ้านี่คุณคุณเป็นผู้ปกครองเขาหรือไงเนี่ย
ใช่ ฉันเป็นแม่เขา แม่เอาขนมมาให้นะอ่าลองชิมกันเร็ว
อืม
กินเยอะๆเลยนะ
อืม
อร่อยอร่อยด้วย
อร่อย
เออ คุณไม่โกรธฉันหรอคะ ที่ทำให้ลูกสาวคุณเดือดร้อนอะ
ไม่โกรธหรอกจ้าออยอ่ะเล่าให้แม่ฟังหมดแล้ว
ทานด้วยครับ ทำบุญทำทานด้วยครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย เอาเงินมานะ
เฮ้ย เอาเงินคืนมานะเว้ย โอ้ยเดี๋ยวเจอกู
นี่เงินคุณนะคะ
งั้นต่อไปเนี้ย เธอก็มาอยู่กับแม่นะ
เราสามคนมีความสุขกันมาก เหมือนฉันได้มีพี่สาวเพิ่มอีกคน แม่ แม่ไปนะ ถ้าแม่ไปแล้วหนูจะอยู่ยังไง
ปล่อยฉัน แกอย่ามายุ่งกับชีวิตฉันนะ ฉันจะไปตามทางของฉัน
แม่
แห้งเชียว
คุณแม่คะ ให้หนูเป็นลูกคุณแม่อีกคนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ